ยายมาเก็บผักชีเก็บต้นหอมไปยำข้าวปุ้นนะคะ ดูดิ มันเริ่มโตแล้วเพื่อนๆนี่ นะ ผักชี แดดเริ่มออกมันเริ่มโตแล้ว ส่วนในนี้มองไม่เห็นเลยอ่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาถอน จะได้ถอนอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไหนในนี้ นี่ไงผักชี นี่ไงผักชี <laughs> โอ้ยจะเก็บได้ไงล่ะ ไม่ได้เอา เดี๋ยวไปเอามีดมาขุดดีกว่า โอ้ยนายายได้ไปเพาะในบ้านแล้วแหละผักชี อันนี้เก็บกินจะหมดอยู่แล้วนี่ มันอ่อนดีอ่ะเพื่อนๆ นี่ต้นหอมนี่แหละที่ถอน <laughs> ที่ถอนหงายท้อง นี่ เดี๋ยวไปเอากระลำดาวหน่อยนึง โอ้ยนี่จะออกดอกแล้ว อร่อยนะเนี่ยเพื่อนๆนี่โอ้ย ตอนนี้ทั้งผักป่าทั้งผักในสวนเห็นไหมผักในสวนก็จะ ไอ้นั่นหมดแล้ว นี่จะออกดอก เอาตัวนี้ไปใส่ ไม่ได้เอาตะกร้ามาใส่ จะมาเอาต้นหอมผักชีอย่างเดียวนะเนี่ย <laughs> มาถึงก็เจอนู่น เจอนี่เอื้อยท้าเสลียกเฮ้ย อึเต้าพอเฮ้ย เสลียกกระดูก นี่นะคะ ผักเราที่เหลือเมื่อวาน กระเทียมป่าแล้วก็ โบบกนี่แหละ จะกินแค่นี้แหละ นี่เมื่อกี้ลงเอาของ ที่ไปช้อปปิ้งมาไปแช่ แล้วก็ไปเนี่ย ขนมจีน น้ำนัว เนี่ยมันมีเครื่องปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยน้ำนัวปลาร้า มีสำเร็จรูป อันนี้ FC ส่งมาให้ยายที่พร้อมก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ ที่ยายกินแล้วติดใจ FC เขาส่งมาให้เนี่ยเขาสั่งมาให้ยายหลายๆอย่าง ทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งก๋วยจั๊บเขาสั่งมา ยายกินยายติดใจก๋วยเตี๋ยว ยายก็เลยสั่งยายก็เลยเอาก๋วยเตี๋ยวมาด้วย อันนี้ก็ คือเขาเอามาให้อย่างละ2ห่อก๋วยเตี๋ยวส่งมาให้ยาย2รอบ อันนี้ ยายกินไปแล้วห่อหนึ่ง ก๋วยจั๊บก็กินไปแล้วห่อหนึ่งอร่อยทุกอย่างอร่อย อันนี้หมูเนื้อกับหมูบดยายต้องไปมันยังแข็งอยู่เลยนี่ นะคะ แล้วก็จะลวกขนมจีนเขาก็จะมีเครื่องปรุงให้นี่เอาอันนี้มันคนอ๋ออันนี้เครื่องปรุงอันนี้น้ำปลาร้า มาแล้วยายเขาลวกขนมจีนส่วนหมูยายก็ลวกละ สะดวกสบายเนาะเดี๋ยวนี้ ไม่ได้ขายนะคะอันนี้ไม่ได้ขาย แค่เอามาให้ดูเฉยๆเดี๋ยวบางคนยังไม่รู้ เหมือนยายนะยายนะบ้านนอกบ้านนอกไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาหรอก นี่นะคะ ยายรวนหมูแล้วนะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปชู อันนี้ก็สะดวกสบายมากเพื่อนๆ ถ้าอะไรมันขาดเหลืออะไรเราก็ค่อยมาปรุงเอาเองใหม่ อันนี้ก็น้ำยำเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับอยู่เมืองนอกเนาะ อยู่บ้านเราก็ทำกินเองได้เนาะ แต่อยู่เมืองนอก นี่นะคะ เขาก็ให้มาแค่เนี้ย แล้วก็ใส่เส้นลงไป อร่อยอ่ะเพื่อนๆ อร่อยแล้วอ่ะ แต่ว่ามันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ โอ้ยสุดยอด น่าสนใจอยู่ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ เมื่อกี้ ยายไม่ได้ดูยี่ห้อ เดี๋ยว FC ถามอีก เดี๋ยวดูให้เขาก่อน ขนมจีนเรนูต้นตำรับ ยี่ห้ออยู่ตรงไหนอะ ไม่รู้อ่ะเนี่ยดูเอายายก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันมีหลายเจ้านะ เดี๋ยวนี้เขาขาย นี่นะคะ เครื่องใหญ่ ผักชีต้นหอม หอมแดง พริก ใส่เข้าไป คนก่อน ยายขอใส่พริกป่นเพิ่มหน่อยนึง ใส่ทั้งพริกสด ใส่ทั้งพริกป่น โอ้โห มาเพื่อนๆ สุดยอด อลังการงานช้าง ง่ายๆแต่อร่อย โอ้โห คุ้มอยู่นะเนี่ย ยาย โอ้ย อร่อยมากๆเลยเพื่อนๆเอ้ย โอ้ย ถ้าอยู่เมืองไทยนะ จังว่าอะไรบางคนก็ทำกินเองประหยัดดีเมืองไทย แต่อยู่เมืองนอกนะเพื่อนๆ โอ้ย คุ้มมากเลยอะ ยายคิดว่าห่อละ 35 บาทเหมือนกันนะ คิดว่านะ นี่เพื่อนๆ โอ้ย เจริญอาหารอีกแล้ว ไปกินไหนล่ะ ไปไปไป สายแล้วเพื่อนๆ โอ้ย สุดยอด อลังการงานช้าง สุดยอด เนาะ สวัสดีจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้าเพื่อนๆมากินกันว่าจะไปกินในสวน เดี๋ยว <laughs> มันจืดหมด เดี๋ยววันหลังค่อยไปกินในสวนแดดดีอย่างงี้มันไอ้นั่น ในดงดอกไม้มันก็ดูไม่สวยเนาะมันสะท้อนอีกอย่างหนึ่งเสื้อผ้าก็ยังไม่ได้เปลี่ยนด้วยเพื่อนๆกินตรงนี้แหละ กินเสร็จเดี๋ยวเข้าสวน มันแบบว่า มันได้เลยอ่ะ ว่าจะทำห่อหมกกิน เดี๋ยวก่อน พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งอากาศดี เส้นขนมจีนแห้งเนี่ยมันจะ ไปคล้ายๆทางเส้นหมี่เนาะ เพราะว่ามันไม่เหมือนเส้นสด คล้ายๆเส้นก๋วยเตี๋ยวคล้ายๆเส้นหมี่ อร่อยเพื่อนๆ กะหล่ำดาว ไม่มีถั่วใส่ ใส่กะหล่ำดาว ยายคิดว่า เขาเอามาให้ยายหลายยี่ห้อยายคิดว่า เพราะว่าตอนที่ยายกินที่บ้านยายที่ไปกินกับจินตราน่ะ ไอ เครื่องปรุงเขามันเป็นพริกป่นอันนี้มันเป็นพริกที่เขาละลายมาแล้วอ่ะ เข้าใจแล้วมันคนละยี่ห้อกัน คุณดาวคนที่ส่งมาให้ยายเขาบอกว่า คือเหมือนกับว่า เขาสั่ง ก็สั่งใน Shopee น่ะแต่เขา เอาหลายๆอย่างอะนะนั่นแหละให้ยายลองชิมดูอย่างเงี้ยนะ ไอ้นี่ยายนึกว่ายี่ห้อเดียวกัน ผลสุดท้ายเนี่ยเพิ่งนึกได้ว่าเอ๊ะตอนเรากินวันนั้นมันไม่ใช่อย่างนี้นี่นะ ไปเพื่อนๆเอาไว้นิดนึง เพื่อได้ไลฟ์สด <laughs> เดี๋ยวไม่มีอะไรกินโชว์ <laughs> ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เปลี่ยนเสื้อผ้าเข้าสวน ยังไม่อิ่มนะเนี่ย บ๊ายบายคิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ